สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก กันชนออฟโรดกันนะครับ ว่ามันมีคุณสมบัติและคุณลักษณะยังไง เราเริ่มที่กันชนหน้าก่อนนะครับทีนี้เรามาดูกันว่ากันชนออฟโรดเนี่ย ทำไมเขาถึงต้องมีรูมีช่องนู้นช่องนี้ไว้ทำไม เรามาดูกันว่าเขามีไว้เพื่ออะไรครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อย่างช่องนี้ เขาจะมีแท่นไว้สำหรับใส่วินอยู่ข้างใน และช่องนี้ไว้สำหรับเสียบสายรีโมท นะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้เขาจะมีไว้สำหรับบิด ฟรีกับล็อกเพื่อเวลาจะใช้วินนะครับ แล้วก็ ข้างๆก็จะมีกันขึ้นมาเพื่อป้องกัน การเฉี่ยวชนหรือว่าป้องกันตาไฟ ที่สำคัญที่สุดของกันชนออฟโรด ท่านต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักกันชนที่ถูกต้องแล้วก็ดี จะต้องทำงานสัมพันธ์กับ อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาเพื่อความปลอดภัยของรถที่มาจากโรงงานนะครับ อย่างเช่นแอร์แบ็ก ถุงลมนิรภัยที่เราจะพูดถึงเนี่ย กันชนพวกนี้ ถ้ากันชนที่ถูกต้องเป็นของออฟโรดที่ดีเลยเนี่ยจะต้องทำงานสัมพันธ์กับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ไม่งั้นเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ถ้าอุปกรณ์พวกนี้ไม่ทำงาน มันจะมีปัญหา ท่านต้องเลือกกันชนที่มีใบรับรองหรือเรียกว่าใบ cer นะครับ มันถึงจะ สมบูรณ์แบบ